สวัสดีทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศ มุมสูง นะครับ เดี๋ยวเราไปดู องค์กวนอูก่อน <coughs> องค์กวนอูก็ประทับอยู่ชั้นสองของศาลเจ้าร้อยแปดร้อยเก้าอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง นะครับ นี่นะครับ อ่าเข้ามาดูชัดๆขอพรกันได้นะครับทุกคน นี่ครับ ดูใกล้ๆชัดๆเลย นี่ครับ อ่า ผมก็จะพา มาชมบรรยากาศมุมสูง พี่ๆเขาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับงานลุยไฟคืนนี้ นี่ครับ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะครับมีพี่ๆหลายๆท่าน มาร่วมพิธี นะครับ มาแบบไม่ต้องร้องขอนะทุกคน นนนนพี่ศักดิ์จรัสจรัส จรัส นะครับพี่ศักดิ์ นี่บรรยากาศมุมสูงดูกันสักแป๊บนะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายจากตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคนนี่ อ่า นะครับคืนนี้ ผมจะปักหลักอยู่ด้านบนนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ พี่ตั๊ก ขึ้นมาเลยช่วยนี่ข้างบน ช่วยนี่เลยจากมุมนี้ช่วยมากเลยขึ้นมาเลย พี่ตั๊ก ใต้ตรงนี้ว่า ผมเดี๋ยวผมปักหลักใต้ตรงนี้ว่า
คนรู้เลยร้อนเลย
โอ้สุดยอดยิงเข้มยิง
เก็บตั้งรู้เลย
นี่ตัวแรกตรงตรงนี้มุมนี้ดีมันดีดีมากเลย เนาะเอ็นจัดมาเลย ต้องกินหน่อเสื้อไปกี่ตัวโอ้โหไม่หยุดโอ้โหมาที่ตัวสองตัวตัวสองตัวเหรอน้อย ทำได้ดีอย่างเลยไหมเสื้อ
ไม่มันเอาไปไอ้ไอ้เกลือมันไอ้ปลาลัง
อันเลยวะโอ้โหมันไม่หยุดเลย นู่นผู้กองนะครับผู้กอง สารวัตรชุงนะทุกคนนี่ สปายเป้ โอ้ยนี่ตัวจังหวะลุยไฟนะมาใต้บนนี้ นะ
เออ
ผมเนี่ยอินจัดด้วยเนาะ
เออเราเรา
ใต้บนนี้ว่าเดียว
เราลุยอยู่เลยเหรอ
เออ โอ้ สุกบ้าวต้องกิน นี่นะครับแล้วก็ ดูกันเรื่อยๆนะทุกคน นี่ โอ้โหมุมถ่ายได้สุดยอดเลย
เราลงไปแนะนำเด็กๆทำงานวะ
ไปเลยไป เพื่อนน้อง อยู่กับนาข้างบนนี่แล้วก็ได้
ผมไม่ลงกันนะ
อ่าหน้าใต้หลูปัง
เอฟ ซี เรา
ตัวเอฟซีเรากันเนี่ย
มัน
เราโลผู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
ฮะ
ตัวเน้นเอ็นเนี่ยว่าเราใต้ได้ลงไหม เอ็นไหม นี่ทุกคนมีมี เอฟ ซี ตามขึ้นมาแล้วครับนี่ เอฟ ซี ตัวจิ๋วตัวจิ๋วนี่ให้ดูเอามาเร็วเก้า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 อันนี้นี่ เอฟ ซี ตัวจิ๋วทุกคน เอฟ ซี ตัวจิ๋วตามมาแล้วครับ เอฟ ซี บอกติดตามอยู่กันนะครับนี่ วันนี้เราจะอยู่มุมสูงนะ เดี๋ยวเราจะ ตัดคลิปไปก่อนนะครับแล้วเราจะดูพิธีการ จุดกองไฟนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นู่นครับ เราจะอยู่ข้างบนนะครับ นี่